คนรอมันท้อ คนรอมันท้อใจ รู้ไหม รู้ไหม อย่าให้ความหวังเลย ไปนอนไปนอนไปนอนดีกว่าไหม ไม่ดีมีวิธีมีวิธี นั่นเลยตรงนั้นมีบูธขายอยู่ ตรงนั้นมีบูธขายอยู่ซื้อ ก็รู้แต่ข้างหน้าเนี่ยข้างหลังเขารู้กันไหมล่ะ อ่ะงั้นบอกดังๆบอกดังๆให้แบบว่าได้ยินกันทั่วกันนั่นคือเพลงอะไรเอ่ย คือฉันเองครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองฟังนะลองฟังดูแล้วกันนะครับผม มองได้แต่มองและมองทุกทีด้วยใจไว้วัน มองได้แต่มองด้วยความต้องการให้เธอเข้าใจ รู้ทั้งที่รู้ว่ามีแค่ตัวไม่มีอะไร ยังมองแต่เธอ เธอจะเห็นบ้างไหม มองเธอก็มองและมองหาคนที่เธอเฝ้ารอ รอเธอก็รอและคอยเฝ้ารอบางคนเรื่อยไป ฉันได้แต่หวังให้มีสักวันที่เธอเข้าใจ ว่าตรงนี้มีคนที่เธอลืมไว้ คนที่เธอมองผ่าน คนที่เธอเคยมอง ผ่าน จะนานแค่ไหนวันไหนก็ยังจะรักเธอ คนที่เธอมองผ่าน กับคนที่รักเธอเสมอ รู้ไหมเป็นคนเดียวกันฉันเอง นานนานเท่านานจะนานเท่าไรจะรอเหมือนเก่า คอยยังจะคอยสบตาทุกคราวให้เธอเข้าใจ เธอเป็นอย่างเธอก็เป็นเหมือนเดิมก็เป็นต่อไป ดำเนินต่อไป ตามวิธีอย่างเดิม มองเธอก็มองและมองหาคนที่เธอ เฝ้ารอ รอเธอก็รอและคอยเฝ้ารอคนเรื่อยไป หวังได้แต่หวังให้มีสักวันที่เธอเข้าใจ ว่าตรงนี้มีคนที่รอเสมอ คนที่เธอมองผ่าน คนที่เธอเคยมองผ่าน จะนานแค่ไหนวันไหนก็ยังจะรักเธอ คนที่เธอมองผ่าน กับคนที่รักเธอเสมอ รู้ไหมเป็นคนเดียวกันฉันเอง ท่อนนี้นะช่วยกันร้องหน่อยนะครับที่ร้องได้ one two one two คนที่เธอมองผ่าน คนที่เธอเคยมอง ผ่าน จะนานแค่ไหนวันไหนก็ยังจะรักเธอ คนที่เธอมองผ่าน กับคนที่รักเธอเสมอ รู้ไหมเป็นคนเดียวกันฉันเอง จะนานแค่ไหนวันไหนก็ยังจะรักเธอ คนที่เธอมองผ่าน กับคนที่รักเธอเสมอ รู้ไหมเป็นคนเดียวกันฉันเอง โอ้ ยังไม่ได้เสกข้าวสาร <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณนะฮะสำหรับโอ้ย อ๋อ ขอบคุณครับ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 บัณฑิตใหม่ใจเกินร้อยนะฮะขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ยินดีกับเรานะฮะ แต่ว่าเขาจะมีธรรมเนียมนะครับเป็นบัณฑิตใหม่เนี่ยเขาจะมอบช่อดอกไม้นะฮะเป็นช่อดอกไม้พร้อมเงินนะฮะ มีไหมฮะ เอาไม่มีแล้วเหรอแม่น่าเสียดายจริงๆนะฮะ แบงก์กาโม่ก็ได้ครับผมก็ยังดีนะฮะขัดตาทับไปก่อนได้ อ๋อนี่เป็นช่วงรับของขวัญจากญาตินะฮะ ประหนึ่งเหมือนอยู่อะไรนะ เหมือนประหนึ่งเหมือนวันพบญาติ มาอีกอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราร้องเพลงกันก่อนดีกว่าไม่เหลืออีกเพลงหนึ่งนะฮะอยากร้องมากเลยนะฮะเดี๋ยวตอนจบเนี่ยยืนเป็นแท่นให้มอบให้เลยแล้วกันนะแต่ตอนนี้พี่ครับ ฝากทิชชู่หน่อยครับ หิวน้ำด้วยครับ นะฮะ ถึงอ๋อ ตากล้องสวยนะวันนี้ตากล้องสวยนะ เราเปลี่ยนไปนะฮะ
ต่อไปจะเป็นเพลงอะไรเราก็ติดตามดูกันเอาเองนะ
แต่จะให้พี่ดำขึ้นมามอบซะหน่อย
ดีพีดีเอนเตอร์เทนเมนต์เหนื่อยค่ะ อายมากค่ะวันนี้
ตอนนี้เดี๋ยวได้แอร์มากไปเราขยับจังหวะกันหน่อยบ้างวันนี้เดี๋ยวเรามาสนุกกันปิดท้ายก่อนดีกว่านะฮะ ฝั่งนี้เนี่ยขยับจังหวะกันหน่อยได้ไหมบอลลูน